ครับผมก็มาสวัสดีคำ <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับผม มาดูอันนี้เป็นต้นแถมนะครับผม อันนี้คืออัศวินม่วงไม้แถมดอกสวยๆแบบนี้ ไม้แถมก็อย่าว่านะว่าทำไมไม่สมบูรณ์ไม่สวยไม่โตก็คือของแถมนะครับผมคือของแถมสำหรับอัศวินม่วง เราไปเลี้ยงเอาให้โตให้สวย ตัวนี้ก็จะเป็นของแถมเช่นกัน ไม้แถมก็จะดอกก็ใช้ได้นะครับผมดอกสวยนะแต่ว่าเป็นไม้ที่ทิ้งแรงๆแล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้เปลี่ยนดินเราก็ทำให้ไม้ไม่โตแล้วก็ไม่สวย ว่าต่อไปก็คงสวย ตอนนี้เห็นแบบนี้จะอาจจะดอกธรรมดาธรรมดานะไม่แดงมากแต่ว่าไม้ลักษณะแบบนี้ออกช่อดอกมาแบบนี้นะเวลาเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ไม้โตในอนาคตข้างหน้าจะเป็นไม้ที่ดอกดกๆแล้วก็สวยงามเป็นสีสันที่ดู หวานหวานดูแล้วเพลินตาดีนะครับผมก็ จะทำเป็นตอลีลาเอาไว้ให้ด้วย แต่ว่าต้นนี้ผมจะเสียบขาริมนะเรื่องให้ไม้โตไว อันนี้จะเป็นอังกอร์นะ อังกอร์แต่ความไม่เก่งเห็นไหมความเยอะ อันนี้จะเป็นเอกมงคล คือสามต้นนี้ไม้ก็โอเคนะใช้ได้นะสามต้นนี้สามร้อยแปดสิบบาทนะสามร้อยสามร้อยแปดสิบบาทสามต้น แต่ผมแถมสองต้นนี้ไปให้ด้วยนะครับผมในราคาสามร้อยแปดสิบบาทคงเดิม ก็อันนี้ไม่มีค่าส่งนะค่าส่งผมจัดการให้ เช้านี้ก็ มาเท่านี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะได้เตรียมตัวออกไปทำงาน ขอบคุณเมื่อคืนขอบคุณพี่หนึ่งท่านด้วยขอบคุณท่านมากๆครับผมที่ช่วยไม้ ไป นะครับผมขอบคุณที่สุดเลย ไม้ก็ผมยังไม่ส่งอยู่ค้างส่งอยู่สองสามท่านเลยนะสามท่านหรือสี่ท่านนี่แหละ จะเหมาส่งวันเสาร์วันเดียวนะครับผมไปส่งที่ไปรษณีย์ให้ บางท่านก็อยู่ต้องเป็นเดือน <laughs> สองเดือนเพราะไม้ไม่สมบูรณ์ผมเองก็ไม่กล้าส่งให้ นะครับผมก็ก็มีหลายท่านอยู่นะก็วันเสาร์จะ ส่งรวมยอดทุกท่านเลย วันเสาร์จะไปส่งที่ไปรษณีย์ให้นะครับผมพอดีไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์ ท่านรับไว้แล้วแต่ว่ามาดูอีกทียังไม่สมบูรณ์รากไม่สมบูรณ์ผมก็เลยไม่ส่งให้รอส่งวันเสาร์นะครับผมขอโทษด้วยกับความล่าช้านะครับผมขอโทษมาก ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณแล้วก็ สวัสดีบ่าว บ่าว โตเป็นหนุ่มมากสวัสดีครับผมสวัสดีครับ